ต้อนรับสู่ช่องของเราช่องนี้จะพาคุณไปรู้ลึกรู้จริงเกี่ยวกับอาวุธยุทโธปกรณ์ที่ล้ำสมัยที่สุดจากทั่วทุกมุมโลก ติดตามเพื่อไม่พลาดข้อมูลเด็ดๆที่คุณหาไม่ได้จากที่ไหนในไทย ขีปนาวุธ Iskander หรือที่ทั่วโลกรู้จักในชื่อ Iskander missile เป็นหนึ่งในระบบขีปนาวุธที่ทรงพลังและล้ำสมัยที่สุดของกองทัพรัสเซีย และในปี สองพันยี่สิบหก นี้ระบบ Iskander ได้รับการพัฒนาไปอีกขั้นจนกลายเป็นเวอร์ชันที่ทั่วโลกต้องจับตามอง ระบบ Iskander สองพันยี่สิบหก เป็นขีปนาวุธพิสัยใกล้แบบเคลื่อนที่ได้ Mobile Short Range Ballistic Missile เอส อาร์ บี เอ็ม ที่ได้รับการออกแบบมาเพื่อใช้ในภารกิจโจมตีเป้าหมายระดับสูงอย่างเช่น ค่ายทหารสนามบินระบบป้องกันภัยทางอากาศ หรือศูนย์บัญชาการของศัตรูจุดเด่นของมันอยู่ที่ความแม่นยำสูง ความสามารถในการหลบหลีกและความเร็วที่น่าทึ่ง ในเวอร์ชัน สองพันยี่สิบหก นี้ Iskander ได้รับการอัปเกรดในหลายด้าน โดยเฉพาะเทคโนโลยีระบบนำวิถีที่สามารถใช้ระบบควบคุมแบบ Dual Guidance ทั้งระบบ จี พี เอส และ Inertial Navigation ทำให้มีค่าความแม่นยำหรือ ซี อี พี ต่ำกว่า ห้า เมตร เทียบเท่าขีปนาวุธระดับยุทธศาสตร์ของบางประเทศ หนึ่งในความน่ากลัวที่สุดของ Iskander สองพันยี่สิบหก ก็คือความสามารถในการบรรทุกหัวรบได้หลากหลาย ตั้งแต่หัวรบธรรมดาหัวรบระเบิดความร้อนสูง Thermobaric ไปจนถึงหัวรบนิวเคลียร์ขนาดย่อม นอกจากนี้ยังสามารถติดหัวรบปล่อยคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า อี เอ็ม พี ที่สามารถทำลายระบบอิเล็กทรอนิกส์ของเป้าหมายได้ในวงกว้าง ความเร็วของขีปนาวุธ Iskander สองพันยี่สิบหก นั้นก็ไม่ธรรมดา มันสามารถบินด้วยความเร็วเหนือเสียงกว่า Mach หก ซึ่งเร็วพอที่จะหลบเลี่ยงระบบต่อต้านขีปนาวุธของ NATO และประเทศตะวันตกหลายประเทศที่สำคัญมันสามารถเปลี่ยนทิศทางได้ระหว่างบิน ซึ่งทำให้การดักจับยิ่งยากขึ้นไปอีก นอกจากนี้ระบบยิงของ Iskander สองพันยี่สิบหก ก็มีความยืดหยุ่นและรวดเร็วมาก สามารถเตรียมการยิงใหม่ได้ภายในไม่ถึง ยี่สิบ นาทีหลังจากยิงลูกแรก โดยรถยิง launcher แบบ เอ็ม แซด เค ที เจ็ดเก้าสามศูนย์ ที่ติดตั้งขีปนาวุธ Iskander นั้นสามารถบรรจุได้ สอง ลูกและเคลื่อนที่ได้ด้วยความเร็วสูงผ่านทุกสภาพภูมิประเทศ ไม่ว่าจะเป็นทะเลทรายป่าหรือภูเขา เมื่อพูดถึงระยะยิง Iskander สองพันยี่สิบหก ก็มีระยะยิงที่พัฒนาเพิ่มขึ้นจากรุ่นก่อน จากเดิมที่ประมาณ ห้าร้อย กิโลเมตร ขณะนี้สามารถยิงได้ไกลถึง เจ็ดร้อยห้าสิบ กิโลเมตร และในบางรายงานลับบอกว่าเวอร์ชันพิเศษอาจยิงได้ไกลถึง หนึ่งพัน กิโลเมตร ซึ่งแน่นอนว่าเป็นการละเมิดข้อตกลง ไอ เอ็น เอฟ Treaty ที่รัสเซียไม่ได้ยึดถือแล้ว แล้วราคาเท่าไหร่ล่ะ ราคาของระบบ Iskander สองพันยี่สิบหก แบบเต็มระบบรวมรถยิง หนึ่ง คันพร้อมขีปนาวุธ สอง ลูกอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบห้า ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ สองจุดเจ็ด พันล้านบาท หากนับรวมศูนย์ควบคุมการยิงระบบเรดาร์และอุปกรณ์สนับสนุนทั้งหมดจะอยู่ที่ราวๆ หนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านดอลลาร์ต่อหนึ่งหน่วยปฏิบัติการ ซึ่งถือว่าไม่แพงนักเมื่อเทียบกับอานุภาพและประสิทธิภาพที่มันให้ หลายประเทศให้ความสนใจในระบบนี้ โดยเฉพาะพันธมิตรของรัสเซียเช่นเบลารุส อาร์เมเนีย ซีเรีย และอาจรวมถึงอิหร่านในอนาคตแม้ว่า NATO จะออกมาเตือนว่าการกระจายของ Iskander นั้นจะเพิ่มความตึงเครียดให้กับภูมิภาคยุโรปตะวันออกอย่างมาก ยังมีอีกประเด็นที่ทำให้ Iskander สองพันยี่สิบหก น่ากลัวมาก ก็คือมันสามารถยิงขีปนาวุธร่อนคินเจ้าที่มีความเร็วระดับ Mach สิบได้จากฐานเดียวกันทำให้คู่ต่อสู้ไม่สามารถเดาได้ว่าจะโดนอะไร และเมื่อไหร่เป็นความลึกลับและความไม่แน่นอนที่สร้างแรงกดดันมหาศาลให้กับฝ่ายตรงข้าม ยิ่งไปกว่านั้นการผสมผสานของเทคโนโลยี เอ ไอ ในระบบควบคุมการยิงและการติดตั้งระบบป้องกันตนเองแบบอัตโนมัติทำให้ Iskander สองพันยี่สิบหก เป็นระบบที่ ยิงแล้วหนี ได้อย่างแท้จริงมันสามารถย้ายตำแหน่งและซ่อนตัวได้ภายในเวลาไม่กี่นาทีหลังการยิง ลดโอกาสที่ศัตรูจะตรวจพบและตอบโต้กลับ ในมุมของยุทธศาสตร์ทางทหาร Iskander สองพันยี่สิบหก ถูกออกแบบมาเพื่อเป็นอาวุธ เปิดเกม หรือ Decapitation Strike หมายถึงสามารถทำลายศูนย์บัญชาการหรืออาวุธหลักของศัตรูได้ตั้งแต่ชั่วโมงแรกของสงคราม ท้ายที่สุด Iskander สองพันยี่สิบหก เป็นตัวอย่างที่ชัดเจนขององค์การพัฒนาอาวุธของรัสเซียที่เน้นความเร็ว ความแม่นยำและความคล่องตัวซึ่งในยุคสงครามไฮบริดเช่นนี้การมีขีปนาวุธที่สามารถโจมตีได้ก่อน และโจมตีได้แม่นยำย่อมเป็นข้อได้เปรียบมหาศาล คุณคิดอย่างไรเกี่ยวกับ Iskander สองพันยี่สิบหก คุณคิดว่ามันสามารถเปลี่ยนเกมสงครามในอนาคตได้หรือไม่ คอมเมนต์ไว้ด้านล่างแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของเราเพื่อไม่พลาดเนื้อหาเด็ดๆ เกี่ยวกับอาวุธลับจากทั่วโลก ขอบคุณที่รับชม แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า